เลิกดีกว่าก็เลิกเสียดีกว่า ที่ได้คบมาแบบเพื่อนก็น่าจะพอ ใช่หรือเปล่า พอจะมีแนวทางเหมือนกันไหม ใจของฉันและเธอตรงกันไหม เปลี่ยนให้ฉันเป็นแฟนเธอได้หรือเปล่า ไม่อยากเดินเงาเงาๆเปลี่ยนเป็นคู่ใจกันดีกว่า อยากเป็นมากกว่าเพื่อนโอเคไหม แค่ส่งสัญญาณมาก็พอ ถ้าไม่สะดวกตอนนี้มาจำไว้ก่อน ไม่ต้องรีบรอ ฉันนั้นยินดีจะรอ พอจะมีแนวทางเหมือนกันไหม ใจของฉันและเธอตรงกันไหม เปลี่ยนให้ฉันเป็นแฟนเธอได้หรือเปล่า ไม่อยากเดินเงาเงาๆเปลี่ยนเป็นคู่ใจกันดีกว่า อยากเป็นมากกว่าเพื่อนโอเคไหม ส่งสัญญาณมาก็พอ พอจะมีแนวทางเหมือนกันไหม ใจของฉันและเธอตรงกันไหม เปลี่ยนให้ฉันเป็นแฟนเธอได้หรือเปล่า ไม่อยากเดินเงาเงาๆเปลี่ยนเป็นคู่ใจกันดีกว่า อยากเป็นมากกว่าเพื่อนโอเคไหม เธอโอเคเมื่อไหรมองตานิดหนึ่งบอกรักเลยก็ดี
ยังไม่บอกฮะผมด้วยจะเพิ่งรู้ฮะคุณต้องไม่รู้ก่อน เพราะคุณต้องคิดให้ให้ได้ก่อน รู้แค่ว่าถ้าคุณชนะคุณก็ไม่โดนลงโทษ
ผมบอกแค่นี้แหละ ถึงเขามั่นใจหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่เขาคนเนี้ยของจริง
เออ ดูคุณบ้านตาใสเลย
ใช่หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่า
อยากจะบอกว่าตอนแฟรงกี้มาซ้อมอยู่ตั้งนานแล้วนะ ตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะ
อ๋อมีมาซ้อมเล่นก่อนแล้วด้วย
ไม่ได้เลย
อ่า
สิบครั้งไม่ได้เลย
ไม่เคยตกได้เลยใช่ไหม
แต่เขาครั้งเดียวได้เลย
เอาจริงป่ะ
ไม่ไม่คนนี้โปรกว่าผมอีก
จริงเหรอครับ
ครั้งเดียวคีบออกมาสองตัวเลย
เฮ้ยกดทีเดียวคีบมาสองตัว ถามจริง
จริงจริงอันนี้เรื่องจริง
เอ้ยเอาล่ะ อยากเห็นอีกรอบนึง
แต่อยากบอกว่าฟลุกนะ
อ่า
คาดหวัง
อยากบอกฟุกว่าอะไรฮะ
ว่าอะไร
ไม่ มันฟุก
อ๋ออ๋อ มันฟุก
อ๋อ
มันฟุก
อ๋อ มันฟุก มันฟุก โอเค ดังนั้นนะฮะ เดี๋ยวนี้ทีมไหนเริ่มก่อนดี ให้ทีมเขาก่อนไหม เพราะว่าในซีนเนี้ยเป็นซีนที่เขาเคยได้ซ้อมมือมาแล้ว
ครับ
ดังนั้นรอบนี้ทีมคุณเริ่มก่อน ใครทำเวลาได้น้อยกว่า ทีมนั้นเป็นทีมที่ชนะไป ขอแค่ตัวเดียวขึ้นมาเลย แต่ต้องเป็นตุ๊กตาอิชิเท่านั้นนะ ตัวอื่นเราไม่นับ
โอเค โอเค
พร้อมนะครับ
โอเค
เดี๋ยวทีมงานเราจับเวลานะ
พร้อมครับ
นี่สำหรับทีมแรก
ใครใครก่อน
พร้อม
เดี๋ยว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 อันนี้มันคลิปได้เลยเหรอ
คุณ คีบได้เลยนี่คือคุณ
คิดไปเลยคิดไปเลย
อ๋อโอเค
คุณคล้องและคีบได้เลย
และเป็นคนเดียวที่ยังไม่เคยฝึกเลยนะ
ไม่เคยฝึกเลยดังนั้น
ใช่
คุณช่วยกันได้สองคนคุณช่วยกันได้
โอเค
พร้อมนะแฟนๆนะฮะส่งกำลังใจเชียร์ด้วยนะฮะสามสองหนึ่งจับเวลาครับ เออ ครั้งแรกเลยมา
ไปเลยไปเลยไปเลย เราเน้นเวลา
เราได้เวลาเราได้เวลา เราซ้อมมือก่อนได้รีบแล้วได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้แขนได้แขนเฮ้ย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 
เฮ้ย เอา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 ทีเดียวได้เลย
เฮ้ยทีเดียวได้เลย หยุดเวลาหยุดเวลาหยุดเวลา
เอาเอาอีกสักตัวไหมเอาอีกสักตัวไหม
เอาอีกตัวอันนี้เล่นๆซ้อมๆมาขออีกตัวขออีกตัวอ่ะอันนี้ไม่จับเวลาแล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
อ้าว ไฟดับเลย
ขลังจัด
เก่งจัด
สงสัยไม่ให้ละ จริง
จับได้ตัวเดียวไฟดับเลย อ่ะเท่ากับว่า
อ่า
เดี๋ยวเวลามารู้กัน เดี๋ยวมารู้กันว่าคุณทำได้กี่วินาที
ๆ อุ้ย
อยากรู้เลยบททำโทษคืออะไรอ่ะ
เสี้ยววิหรือเปล่า หรือถึงวิเหรอ
เอ้ยเซียววีหรือเปล่าทีเดียวได้เลย
เมื่อกี้จับเวลาทันไหม
เออเปียบเปียบ
เป็นยังไง ทีมนู้นเป็นยังไงบ้าง
เปียบพี่ครับบทลงโทษอะไรอ่ะ
อย่าเพิ่งรู้ เดี๋ยวคุณเล่นก่อนเดี๋ยวคุณได้รู้เอง
เตรียมตัวแล้ว
มา มาต่อไปฮะทีมแฟรงกี้กับทีมคุณบ้านมา
คุณไปเถอะสิบรอบยังไม่ได้เลย
มาเลย เดี๋ยวให้ทีมงานของเรานะฮะได้จับให้น้องกลับไปอยู่ที่ก่อนนะ จะได้แบบว่าเท่าเทียมกัน 4 ตัว คุณจะเกี่ยวตัวไหนขึ้นมาก็ได้ แต่เมื่อกี้เหมือนน้องเขาอยากมากับคุณนะพอจับแขนปุ๊บน้องเขาก็คือ
ที่เดียวเลยอ่ะ
มาเลยอะ่ะ
เขาชอบไง
โอ้โห
เห็นขิงทุกวันเลย
เอออยากมาอยู่ด้วยเ
ด้วย
เออ
ได้ก่อนใครกัน
ออมา
ก็ได้คนแรก
นะเนี่ย
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะชอบคุณบ้านหรือเปล่านะ พร้อมนะคุณบ้านคุณแฟรงกี้มาอยู่ทีมงานเลยมา มาอยู่นี่มาอยู่นี่มาอยู่นี่ เดี๋ยวพร้อมจับเวลานะฮะทีมงานเรานะครับสามสองหนึ่งจับเวลาครับ
โกงทุกเกม
เอาละฮะ เฮ้ย ได้เปล่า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 ได้เหมือนกันหยุดเวลาหยุดเวลาหยุดเวลา
โอ้โห อะอย่างเก่งอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยห้ามดูห้ามดูห้ามดู
เริ่มระแวงแล้วตอนนี้
อุตส่าห์
คุณ
อุตส่าห์ให้มาหยิบตัวไกลๆแล้วนะ
โอ้โห
คุณตัดกันแค่เสี้ยววิจริงๆ
จริงเหรอ
ตัดกันแค่เสี้ยววิเลย
โอ้โห
แต่เราใกล้กว่าเราน่าจะชนะ
เออจริง
เออ
แต่ว่าคลิปใกล้กว่า
นะเขาเขาใกล้กว่านะ มีความเป็นไปได้ว่าคะแนนเขาจะเยอะกว่าถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เรามาฟังกันครับว่าตัวเลขวินาทีที่ทีมของจูเนียร์และปุ๊กทำเวลาไปได้ทั้งหมด 19 วินาทีครับ
มันมันมันเร็วหรือว่า
มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เยอะกว่าไหมคุณมั่นใจไหม
คือตอนที่พี่ตื่นเต้นเรื่องเวลา ผมยังตื่นเต้นว่าทำไมถึงคีบได้เลย อยู่เลย
เออทำไมคิดได้ทีเดียวแล้ว
เออ
ผมว่าตู้นี้เหมือนแบบ อยากให้พวกคุณ
โกงโกงอันนี้โกง
ตุ๊กน้องๆตุ๊กตาอยากมาอยู่กับพวกคุณไง แต่เรามาฟังเวลาของทีมแฟรงกี้และบ้านบ้าง
เอาละก็ตอนนี้นี่แหละ ที่เราจะแพ้
และเวลาที่ทีมของน้องแฟรงกี้และบ้านทำเวลาไปได้เท่ากับ
สามสิบ
มากกว่าไหมมากกว่าไหมน้อยกว่าเหรอน้อยกว่าเหรอ
มากกว่ามากกว่า
มากกว่าน้อยกว่า
มากกว่า
มากกว่ามากกว่ามากกว่า
ทำไปได้ทั้งหมด 16 วินาทีครับ
โอ้โห
โอ้
โอ้โหของจริง
ล้มทั้งยืน
ไหนๆแล้วนะฮะไม่น่าเชื่อว่าทีเดียวได้เลย
ผมเตรียมใจโดนทำโทษแล้วนะ
เมื่อกี้คุณเตรียมตัวมาแล้วใช่ไหมว่าจะต้องโดนทำโทษ
ใช่
แต่รอบนี้
ประกาศผิดหรือเปล่าสลับกันไหม
ถ้าเขาเตรียมใจก็ให้เขาโดนไปดิ
เออเนาะ
เมื่อกี้ อ๋อเขาเตรียมใจมาแล้ว
ใช่ผมไม่ได้ยังยังไม่ได้เตรียมใจ
อ๋อแต่คุณไม่เตรียมใจมาใช่ไหมโอเค ถ้าคุณเตรียมใจโดนแล้วใช่ไหมแล้วคุณได้เตรียมบทลงโทษมาด้วยไหม
อะไรนะครับ
คุณได้เตรียมบทลงโทษมาด้วยไหม
อ๋อที่ผมคิดบทลงโทษได้ด้วยเหรอครับ
เออ คุณคิดบทลงโทษได้ด้วย
ผมว่าแฟนอยากดูอะไรครับ อยากดูอะไร
คุณคิดบทลงโทษมาด้วย
อยากดูอะไร อยากดูอะไร ใหญ่แล้ว
ถ้าใหญ่แรกต้องสี่คนนะ
โอ้โห
โอ้โห มันครบสี่คนเลยดิแบบเนี้ย
อ่ะ
แบบเนี้ยครบสี่คนเลยดิ
โอ้โห
หรือจะเอากติกาที่ผมเตรียมมาให้เอาไหม
อ่าไหนกติกาคุณอะไรครับ
กติกาที่ผมเตรียมมาให้คือ ให้คุณจูเนียร์และคุณปุ๊ก เอาไหล่ชนกับตุ๊กตาไว้ ห้ามให้ตุ๊กตาตก
ครับ
แล้วเราจะเปิดเพลงให้คุณเต้น คุณต้องเต้นไป โดยที่ตุ๊กตาห้ามตกลงพื้น ถ้าตกลงพื้นเริ่มต้นใหม่
โอ้ อ่า
โดยที่แรงไม่แรงเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมนะ แต่ขึ้นอยู่กับแฟนคลับว่าพึงพอใจหรือยัง
อ่า โอเคไหม
คุณจะได้รู้ว่าแฟนคลับรักคุณมากแค่ไหน
อ่า
วันนี้แหละ โอเคไหม
ผมโอเคนะ ผมชอบ
โอเคนะกติกานี้เอานะคุณอยากเล่นด้วยไหม
ผมชอบ ครับ ฮะ
ผมผมอยากเห็นตัวอย่างก่อนได้ไหมครับ
อะ
อยากเห็นตัวอย่าง
ครับผม
ตัวอย่างสั้นๆ ตัวอย่างสั้นๆ
ใหญ่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใหญ่แล้วไม่ได้เราไม่มี
ชอบจังเลย
ไม่ใช่
เวลา
ชอบจังเลยนะเพลงเนี้ย
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
ได้ เราไม่มีเวลาให้กับตัวอย่าง คุณต้องเริ่มทำเลย
อ๋อ อ่ะครับ
มา
โอเคครับ
พร้อมนะฮะ
ครับ
คุณจูเนียร์และคุณฟุ๊กครับ คุณต้องเอาส่วนไหนก็ได้อวัยวะส่วนไหนก็ได้หนีบตุ๊กตาไว้ ห้ามให้ตุ๊กตาอิชิตกลงพื้น เดี๋ยวเราจะเปิดเพลงให้ดังขึ้นและให้คุณทำการเต้น จนกว่าแฟนคลับจะพึงพอใจ นะฮะ พร้อมนะแฟนๆพร้อมนะสามสองหนึ่งเริ่มครับ
เออ เออ
เอ้ยพอใจยัง ถ้าพอใจส่งเสียงกีฬาตกตก
เฮ้ยตุ๊กตาตกอ่า
ตกอ่ะ
ตกเอาไปตกเอาไป
ตุ๊กตาตก
ตกเอาไป
ดึงได้ไหม
เอ้ยเอาไปเลย
มา
ว่าไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ นี่พ่อหนุ่มเอลดีทั้งสองคน เอ้ย
ยังไงนะ
แรงอีก เออเออ นี่เป็นไง นี่เป็นไง เอาพระเอกสองคนเรามาทำแบบนี้
นี่ยังไม่พอใจกันอีกเหรอเนี่ย
เป็นไงพอใจยังพอใจยัง ยังยังยัง
ยังไปไปต่อ
ผมรู้สึกว่าเหมือนตอนวิ่งยามเช้าอ่ะ
ยัง อาจจะได้ไม่เหงาเอาจะได้ไม่เหงาแฟรงกี้แฟรงกี้แฟรงกี้อย่าเพิ่งมาประกบข้างคุณฟุกบ้านมาประกบฝั่งฝั่งจูเนียร์มา
ยามเช้าแล้วเห็นคน เออ
จะได้พร้อมกันสี่คนเลยมา
มา
เตรียมตุ๊กตาไว้เอ้าสามสองหนึ่งไปไปไปเออไปวู้สุดยอด
ต้อง advance หน่อย
โอ้โหเอลดีสุดๆเลื้อยโอ้โหไอ้ไอ้จ้าโอเคไหมโอเคไหมโอเคนะโอเคนะอ้าวขอเสียงปรบมือกันทั้งสี่ท่านด้วย
คือทรงตอนแรก ๆ ก็ดีนะ
เออ
แต่พอล่างขึ้นรู้สึกเหมือนแบบ
เฮ้ยแต่แต่จริงเริ่มสนุกนะ
ไม่เอาเอาเอาตรงๆตอนเนี้ยสงสารพี่บ้านมากเลย ต้องมาเต้นอะไรอย่างเงี้ย
ตอนตอนเวฟ
ทั้งสามท่านดูเป็นเป็นอะไรที่ทำบ่อย แต่คุณบ้านดูเป็นอะไรที่เอ้ยยังไงนะ ยังไงนะเพื่อนๆ
คุณน่ะควรจะเต้นกับผม
เออคุณบ๊อบ
นี่คุณให้ผมฮะ
อ่ะครับ มีใครอยากเห็นไหมครับพี่ออปปี้เต้น โอ้ยผมว่ามันธรรมดานะครับอ้าว music
มา
เออ เอออ่ะ
มา มา ไม่มีใครห้ามใคร โอเค พอ
อ่ะขอบคุณครับ โอเคไหม
อ้าวขอจะพูดนะครับสุดยอดมากคุณบ้าน
อ๋อ
ขอบคุณครับผมครับคุณป๊อปปี้ครับผม
นะ
ขอโทษครับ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 
สวัสดี ขอบคุณครับแหมไม่รู้ว่าเราไปกินไส้เดือนกันมาหรือเปล่านะฮะเลื้อยเก่งจริงๆนะฮะเอาล่ะ นี่คือกิจกรรมและบทลงโทษ ซึ่งไม่น่าเชื่อลามมาถึงพิธีกรด้วยนะฮะอ้าวแต่สนุกแน่นอนละครับ ผมต้องบอกว่าทั้ง 4 ท่านนะนี่คือช่วงที่เราเล่นเกมกันและสนุกสนานมาก แต่อย่างที่ท่านทราบครับ กิจกรรมของเรามีอีกเพียบ ดังนั้นเราจะไต่ระดับความสนุกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง 4 ท่านอีกครั้งด้ว
ขอบคุณครับ
ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้เราไปพักผ่อนก่อน เดี๋ยวให้เราไปพักผ่อนก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาบนเวทีนี้พร้อม.